ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในประวัติของ Death General ใน part ที่ 2 กันแล้วนะฮะ เราไปรับฟังกันเลยดีกว่า รายที่ 2 ก็คือ NeoVamdemon นะฮะ คือดิจิมอนเผ่า Undead ไร้ประเภทและก็ไร้ระดับเช่นกัน Big Death Star ของเขาก็คือวันจันทร์นะฮะ และได้รับฉายาว่าขุนพลแสงจันทร์ ผู้ปกครองแห่งแวมไพร์แลนด์ เขามีหน้าที่ในการกำจัดศัตรูผู้ลุกลานไม่ให้เหลือ และก็มีกองทัพดิจิมอนเผ่า Undead อยู่ภายใต้บังคับบัญชามากมาย แต่ดูเหมือนว่าเฮียแกเนี่ยจะชอบแนวฮาเลมที่สุดนะฮะ ก็เลยแบบว่าในปราสาทของแกเนี่ยจะมีแต่ Lady Devimon เท่านั้นนะฮะ ดูเหมือนจะชอบสาวทรงนี้ แล้วก็อย่าเอา Lady Devimon เนี่ยไปเทียบกับภาคก่อนๆอย่าง Adventure แล้วก็ Zero Two นะฮะ เพราะว่าพวกนางเหล่านี้เนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นอมตะกันเลยทีเดียว เก่งมากนะฮะ ถ้าหากจะไปเทียบกับ Lady Devimon ของภาคก่อนหน้านี้ แล้วก็ทุกคนที่ถูกเขาฆ่าตายไปนะฮะ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาอย่างขัดขืนไม่ได้ เรียกได้ว่าถ้าหากเราโดน NeoVamdemon ฆ่าตายนะฮะ เราต้องอยู่ในตัวเขาไปตลอดกาลจนกว่าจะมีใครสักคนมาปราบมันลงได้ ดังนั้นแล้วถ้าหากจะถูกมันฆ่า คุณคิดว่าจะได้ไปสบาย ผมขอบอกเลยฮะว่าคิดผิด แถมมันมีนิสัยแปลกๆนะฮะที่ชอบแบบว่าจะดูคนอื่นเนี่ยค่อยๆตายไปใต้แสงจันทร์ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินใช้ได้ ที่ต้องการสนอง need ตัวเองนะฮะ และสามารถอัญเชิญลูกน้องที่เรียกว่า Nightmare Reach ออกมาได้ที่เป็นปริงนะฮะ จะคอยสนับสนุนด้านการต่อสู้แล้วก็ด้านพลังงานให้กับ NeoVamdemon ด้วย ในอนิเมะนะฮะเขาเนี่ยแหละเป็นคนสั่งให้เหล่าฮาเลม Lady Devimon เนี่ยไปจับตัวล็อบมอนมานะฮะที่เพิ่งพัฒนาร่างมาจากช็อกโกมอนมาที่ปราสาททำให้พวกไทกินะฮะต้องเข้าไปต่อสู้ แต่เนื่องจากว่า Lady Devimon เหล่านี้มีร่างกายที่เป็นอมตะนะฮะทำให้การต่อสู้นั่นน่ะเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่คิริฮะเนี่ยก็มาโชว์เหนือเลยด้วยการบอกว่าโจมตีไปเรื่อยๆเลย อย่าไปหยุดให้มันสลายไป อย่าให้ปล่อยโอกาสให้มันฟื้นตัวได้ เป็นวิธีเดียวที่จะฆ่ามันได้นะฮะ แต่ถึงจะได้ผลก็ตาม แต่เนื่องจากว่าจำนวนของ Lady Devimon เนี่ยมันมีเยอะจนเกินไปนะฮะทำให้ไทกิเนี่ยต้องปรับแผนก็คือกำจัด NeoVamdemon ไปเลยจะง่ายกว่ามาสู้กับลูกน้องของมันแบบนี้นะฮะ แต่การจะเข้าไปในปราสาทของมันได้เนี่ยจำเป็นต้องปลด barrier ออกก่อน นั่นทำให้ไทกินะฮะต้องใช้แผนขั้นสุดยอด นั่นก็คือ
ดีละ ปลอมตัวเป็นเลดี้เดวิมอนกันเถอะ
ปลอมตัวเป็น Lady Devimon เข้าไปนะฮะ และทำการปลด barrier จากภายในเลย ซึ่งก็ถือว่าปลอมได้เนียนมากเลยแหละ อันนี้ผมประชดนะฮะ แต่ที่พีคก็คือ
เป็นร็อบมอนจริงๆซะด้วย
ดันหลอกสำเร็จด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า พวกหล่อนเนี่ยใช้ตาไหนมองว่าคิวมอนเนี่ยเป็นล็อบมอนนะแต่ถึงจะเข้าไปได้ก็ตามนะฮะไทกิเนี่ยก็พลาดนะฮะโดน NeoVamdemon เนี่ยชิงครอสโหลดเดอร์ไปโชคดีที่ล็อบมอนนะฮะชิงกลับมาให้ได้และก็เกิดการต่อสู้จากภายในขึ้นมาเลยพวกไทกินะฮะสามารถทำลาย barrier ได้สำเร็จแต่ชาวมอนครอสไฟก็ไม่อาจสู้กับ NeoVamdemon ได้ทำให้คิริฮะนะฮะต้องออกมาโชว์เหนืออีกครั้งหนึ่งด้วยการไปทำให้เมทัลเกรมอนของตัวเองเนี่ยโดนบังคับดิจิครอสกับ NeoVamdemon ไปด้วยไปทำให้มันแกร่งกว่าเดิมแหละฮะพูดง่ายๆเรียกได้ว่าทำให้คิริฮะเนี่ยน่าเสียเลยนะฮะแต่ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยกะจะโชว์เดี่ยวไม่ฟังคำไทกิเลยเรียกได้ว่า สมควร <laughs> สมควรจริงๆฮะต้องโดนแบบนี้แบบเป็นบทเรียนหลายๆรอบถึงจะจำนะและนั่นก็ทำให้คนอื่นนะฮะพลอยลำบากไปด้วยชาวมอนครอสไฟเนี่ยที่แบบปกติเนี่ยก็สู้จะไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะคราวนี้ยิ่งไม่ต้องสู้เลยฮะจะโดนกินไปอีกคนนึงเช่นกันแต่ในขณะที่กำลังสิ้นหวังนะฮะล็อบมอนเนี่ยก็ได้กระโดดเข้าไปช่วยชาวมอนครอสไฟโดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ย ตัวของเขานะฮะส่องประกายสีขาวออกมาและนั่นก็ทำให้ NeoVamdemon นั้นกลัวเป็นอย่างมากแล้วก็เผลอปล่อยชาวมอนครอสไฟออกมาจากปากบวกกับท่าปูจิทวิสเตอร์นะฮะที่สร้างโอกาสทำให้พวกไทกินั้นหนีไปได้ก็ถือว่าคราวนี้รอดตายไป ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไม NeoVamdemon นะฮะถึงกลัวล็อบมอนสีขาวในตำนานนั่นก็เพราะว่ากันว่านะฮะมันเก่งแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นสายข่มของดิจิมอนเผ่า Undead โดยเฉพาะเลยนะฮะ ด้านทำให้พวกไทกิเนี่ยโอ้โหพอรู้ข้อมูลแล้วงั้นเราก็แค่ไปตามหาล็อบมอนสีขาวมาเพื่อกำจัดมันให้ไวที่สุดแค่นั้นก็พอนะฮะส่วนคิริฮะเนี่ยที่ยังเหลือเดรเกอร์ดรามอนอยู่ก็ขออาสาสู้ถ่วงเวลาให้นะฮะแต่พอไปถึงจุดที่น่าจะมีล็อบมอนสีขาวอยู่นะฮะผลปรากฏว่ามันมีแต่ความว่างเปล่า และนั่นก็ทำให้ NeoVamdemon นั้นเฉลยให้ฟังว่าโฮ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 ก็จริงอยู่ว่าชาวมอนสีขาวน่ะมันน่ะเป็นตัวแบบว่าข่มแล้วก็เป็นตัวชนะทางพวกเขานะฮะแต่มันไม่เคยมีอยู่ในอาณาจักรนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะฮะเรียกได้ว่าโดนล่อซื้อแต่ว่าจากการต่อสู้นะฮะทำให้ชาวมอนเนี่ยรู้ว่าเมทัลเกรมอนที่ยังอยู่ในตัวของ NeoVamdemon เนี่ยยังขัดขืนดิ้นรนอยู่นะฮะยังไม่โดนแบบดิจิครอสก็แบบโดนกินข้อมูลไปแบบ 100% นะฮะก็เลยแบบว่ายอมให้ NeoVamdemon เนี่ยจับเขาเนี่ยดิจิครอสไปด้วยอีกคนนึงนะฮะเพื่อที่จะแบบว่าไปช่วยจากภายในพร้อมกับล็อบมอนซึ่งพอเข้าไปแล้วนะฮะก็ทำให้เห็นว่าเมทัลเกรมอนเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่แบบว่าจะโดนย่อยสลายข้อมูลแบบไปจนหมดแล้วนะฮะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้อีกสักพักหนึ่งก็คือจะรวมกับแวมเดมอนกับ NeoVamdemon เนี่ยสมบูรณ์เลยนะฮะพอเข้าไปนอกเหนือจากนี้ก็เห็นล็อบมอนคนอื่นๆที่เคยโดนดูดเข้ามาก่อนหน้านี้เช่นกันนะฮะเป็นเพื่อนกับล็อบมอนที่เข้ามาด้วยและนั่นก็ทำให้เขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่า เขาและเพื่อนๆเนี่ยจะช่วยเมทัลเกรมอนและก็ชาวมอนออกไปนะฮะแต่ต้องสัญญาว่าต้องกำจัด NeoVamdemon ให้ได้และหลังจากที่ล็อบมอนและก็เพื่อนๆของเขารวมพลังกันนะฮะก็เลยทำให้ล็อบมอนเนี่ยกลายเป็นล็อบมอนสีขาวในตำนานจนสำเร็จ และก็ให้พลังกับเมทัลเกรมอนและชาวมอนจนวิวัฒนาการกลายเป็นโอเมก้าชาวมอนและซีเกรมอนตามลำดับนะฮะแต่จะถึงวิวัฒนาการแล้วก็ตามนะฮะพวกเขาก็ไม่มีพลังพอที่จะสลัดหลุดออกมาจากร่างของ NeoVamdemon ได้อยู่ดีทำให้ล็อบมอนสีขาวเนี่ยนะฮะยอมสละชีวิตตัวเองเลยใช้พลังเฮือกสุดท้ายนะฮะ
จะรวมพลังของทั้งคู่ ให้เป็นหนึ่ง
ทำให้โอเมก้าชาวมอนและก็ซีเกรมอนนั้นสามารถใช้ Double Cross ได้รวมร่างกันอีกครั้งหนึ่งก่อกำเนิดเป็นชาวมอนดีครอสนะฮะและก็จัดการ NeoVamdemon ลงได้อย่างง่ายดายซึ่งตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวก็กะว่าจะแอบหนีไปเพราะว่าพวกไทกิเนี่ยนึกว่าตายแล้วนะฮะก็ถือว่าแบบรอดออกมาได้แบบว่าเกือบจะตายแต่หารู้ไหมว่ายังไม่พ้นสายตาของเบลเซมอนนะฮะ
หายไป อย่าหวังว่าจะรอดไปได้เลย
ก็เลยทำให้เบลเซมอนเนี่ยมากระทืบให้ตายคาเท้าไปในบัดดลก็ถือว่าเป็น Death General คนที่ 2 ที่ถูกฆ่าตายแบบอนาถมากเลยท่าไม้ตายของเขาก็คือ Gadiac Raid นะฮะ จะเป็นการยิงพลังงานมืดจากการสะสมพลังดวงจันทร์เต็มที่หน้าอกแล้วก็ยิงออกไปนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับประวัติของ Death General ใน part ที่ 2 นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ